สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวยทางช่อง YouTube หนุ่ยไดโนทุกคนนะครับ มาโม้หลังเกมหน่อยครับ เพราะว่ากระแสมันแรงเหลือเกินนะครับ ยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะกับเพชรมหาชนจิตเมืองนนท์เมื่อวานที่ผ่านมานะครับ ก็หลังจากชกเสร็จนี่โอ้โหโลกโซเชียลนี่ร้อนระอุนะครับเรียกว่าด่ากรรมการกันเละเทะเลยนะครับโอ้โหมวยแบบนี้เนี่ยตัดสินให้ ยอดเหล็กเพชรแพ้ได้ยังไงคือจริงๆเนี่ยตามรูปเกมนะครับการออกคะแนนเป็นยกเนี่ยคู่นี้ถือว่าตัดสินง่ายมากนะฮะตามมุมมองผมนะเพราะว่าแน่นอนครับยก2เนี่ยยอดเหล็กเพชรได้นับ8ก็ต้องเป็น18นะคะแนนยก3ยก4นี่ชัดเจนมากครับเพชรมหาชนนะครับเรียกว่ากระหน่ำด้วยเข่าเดินฟัด ยอดเหล็กเพชรจนแทบจะ ไม่อยากจะลุกนะฮะหมดแรงไปเหมือนกันนะครับแน่นอนยก3ยก4ก็ต้องเป็นทางด้านเพชรมหาชนที่ชนะ19นะฮะ2ยก ส่วนยกสุดท้ายเนี่ยมันชัดเจนเหมือนกันนะครับยอดเหล็กเพชรต่อยจนเพชรมหาชนเมาแค่นี้มันก็เพียงพอแล้วนะครับยก5เนี่ยต้องเป็นยอดเหล็กเพชรชนะเท่านั้นนะครับส่วนยก1ไม่ต้องไปคิดเพราะว่าไม่ได้ออกอาวุธอะไรมากมายก็เป็น10-10 ไปนะฮะส่วนยกสุดท้ายเนี่ยมันต้องเป็นยอดเหล็กเพชรที่ชนะ19แต่ทำไมคะแนนถึงออกมาเป็นแบบนั้นนะครับคะแนน3คนเนี่ยก็มีดังนี้นะครับกรรมการที่ให้คะแนนเนี่ย คนแรกก็คือ อัศดาวุฒิวิลาวันนะครับออกคะแนนให้เพชรมหาชนชนะ48-47 นี่แหละฮะพอคะแนนนี้ออกมาเนี่ยโอ้โหมายังไง47ของยอดเหล็กเพชรส่วนคนที่2นะครับธันวุฒิลังลองอนุสรณ์ออก48-48นะครับผมไปดูคอมเมนต์โลกโซเชียลเขาก็มองว่าเสมอนี่ยังน่าเกลียดเลยนะครับส่วนคนสุดท้ายก็คือกรรมการสุรชาติใบสมุทรนะครับออกคะแนนให้เพชรมหาชนชนะ48-47นะครับเท่ากับว่าเสมอเสียงหนึ่งนะครับแล้วก็เพชรมหาชนชนะ2เสียงนะ48-47 2เสียง48-48 1เสียงนะครับก็เท่ากับทำให้เพชรมหาชนเอาชนะคะแนนไปนะครับทั้งที่ครบยกเนี่ยราคาก็โหอยู่ที่ยอดเหล็กเพชรต่อน่าจะประมาณ 10-1 ได้นะครับคือหลังจากนั้นเนี่ยโหเละเทะตุ้มเปนะครับฝั่งของพี่มนใต้เสียงเวทีนะครับ ลูกน้องของเฮียตี๋ไม่ได้ไปเวทีนะเมื่อวานพี่มนใต้ก็เข้าไปถามนะครับเข้าไปขอคำชี้แนะจากกรรมการนะครับรู้สึกจะเป็น ดร.พิทักษ์ทองแผ่นะครับก็พยายามชี้แจงในมุมของเขาแหละ
อาจารย์ผมฟังผมนิดนะเราไม่ได้ทะเลาะกันนะอาจารย์นะเราไม่ได้ฟัง
รับฟังพี่หมด
หนึ่งเนี่ยเขาโดนปึ๊บเอาไม่มีผลก็ได้แต่เขาขยับสองผมได้ไหมครับสองแต้มไหมอาจารย์
แน่นอนแน่นอน
สามสี่ผมแพ้ไปยกหน้านี่ผมเหมาทั้งยำเลยนะที่มุมเนี่ยทั้งต่อยทั้งต่อยทั้งเตะเด้งไปเด้งมาฟันศอกนะยกห้าผมก็เอาผมได้อีกแต้มหนึ่ง เป็นสามแม่อาจารย์แล้วผมแพ้ตรงไหนแล้วประกาศมาได้ไง40 4 48ให้มาได้ไงคะแนน
47 48
ให้มาได้ไงไม่อาจารย์บอกเดี๋ยวไปดูผลไปดูคะแนนมันไม่ได้มันเด็กเนี่ยมันเข้าใจป่ะมันไม่ใช่แล้วเนี่ยอันนี้จะพูดให้ฟังอาจารย์ช่วยออกสื่อหน่อยนะเนี่ยมันไม่ถูกต้อง
ได้
มันปล้นกันชัดๆเข้าใจป่ะแพ้ชนะไม่ว่าผมไม่ได้ว่าอาจารย์นะแต่มันปล้นกันเลยเนี่ยมันปล้นกันเลยพวกพี่ปล้นผมเลยเนี่ย ผมใครให้คะแนนนั่งเมื่อกี้อ่ะ
ยกหนึ่งของมวยคู่ที่ห้า
ใคร เดี๋ยวผมไม่ดูรายละเอียดแล้วให้ด้วยเหรอเดี๋ยวผมโทรหาพี่ฮะ ใครให้คะแนนพี่ให้ด้วยเหรอ มันปล้นผมชัดๆเลยอ่ะ เอาสองผมได้นับเดี๋ยว ดูนะสองผมได้นับห้าผมได้ยำผมแพ้ตรงไหนอ่ะผมต่อยเสร็จผมไม่ต่อ3-4-1เสมอเขายังที่ต่อเลยเขาเสมอนะก็บอกถ้าเสมอ เสียตังค์ด้วยเขามองเราชนะอย่างเดียว ใช่ป่ะ
เดี๋ยวเราดูประชุมแล้วเดี๋ยว
ไม่
ประชุมเดี๋ยวประชุม
ไม่ใช่มันผมพูดให้ฟังเนี่ยมัน
เข้าใจ
พวกพี่
ครับ
ผมเข้าใจนะพวกพี่ทำให้ผมเป็นโจรเนี่ยจริงป่ะ และเด็กมันเนี่ยมันต้องชนะ
ไม่ถ้าผมให้คะแนนด้วยผมที่ผมนั่งอยู่ที่หมดก็
ผมเข้าใจแต่ผมอยากรู้มันปล้นผมป่ะล่ะเอาผมเอาตามอาจารย์จริงๆเลยสองผมได้นับ ตอนมันยกผมจำไม่อีกนะสองเนี่ยเอาแค่สองแต้มพอยกสามยกสี่ผมแพ้ไปเลย
เดี๋ยวประชุมแล้วถามพวกที่ให้คะแนนว่าเขายังไงเดี๋ยวเขาเสนอ
แต่ว่าสามสี่ผมแพ้ไปเลยแต่ว่าผมก็มีโต้ตลอดนะมีแทงมีคา ผมแพ้ไปเลยจากหนึ่งคะแนน ยกห้าเนี่ย ผมย้ำเลยนะมุมเนี้ยเตะเด้งไปเด้งมาหักล้มไปทีนึงแล้วผมออกมาคุมผมแพ้ยังไงอ่ะผมถามดิ
เดี๋ยวประชุมอะไรจะบอก
โอ้ พี่ช่วยออกสื่อผมหน่อยมันปล้นกันเลยนะครับผมบอกให้ มันปล้นกันเลยนะ กรรมการเวทีสยามว่าปล้นกันเลยผมบอกแล้วไงลูกพี่ผมบอกแล้วว่า ผมไม่กลัวอะไรกลัวหน้าเสือ และจริงๆมวยผมไม่ได้มาต่อยแน่อ้อมน้อยลูกพี่บอกแล้วไม่ต่อยแล้วบอกพี่บินเลยไม่ต่อยแล้วมวยเนี่ย พี่ว่าเอาว่าไม่จริงมันน่าเสียใจไหมพี่ มันน่าเสียใจไหมครับ ช่วยหน่อย FC ช่วยประจานหน่อยกรรมการนะครับกรรมการอ้อมน้อยช่วยประจานหน่อย FC ใครก็ได้ครับก็ดูมวยอย่างนี้ก็ดูทันกันหมดก็เอาเงินมาเล่นกัน เลยพี่เด็กมันก็สู้เต็มที่แล้ว เพื่อออกสื่อผมพี่ขอบคุณมาก
ก็หลังจากนั้นเนี่ยเฮียตี๋โพสต์เฟซบุ๊กเลยโอ้โหเรียกว่ากระหน่ำด่ากรรมการเรียกว่าเละเทะเลยนะครับไม่เฉพาะเฮียตี๋เท่านั้นนะ โปรโมเตอร์ผู้จัดยังด่ากรรมการเลยนะครับพี่เงาะบางกะปิโปรโมเตอร์ผู้จัดศึกเจ้ามวยไทยนัดเมื่อวานที่ผ่านมานัดวันเสาร์ที่18กันยายนที่ผ่านมายังด่ากรรมการเลยบอกว่าตัดสินแบบนี้เนี่ยโอ้โหแบบเรียกว่าโอ้มันเป็นคำที่รุนแรงพอสมควรนะก็เข้าไปดูใน Facebook ของ พี่เงาะบางกะปิก็แล้วกันนะ ส่วนเฮียตี๋เนี่ยก็บอกว่าเตรียมที่จะบุกกกท.เลยนะครับเตรียมยื่นหนังสือขับไล่กรรมการนะครับที่ตัดสินค้าสายตาในคู่นี้นะครับน่าจะไปเมื่อวันจะไปพรุ่งนี้นะวันจันทร์นะไปที่กกท.นะเดี๋ยวจะตามข่าวมาลงให้ติดตามอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ ยอดเหล็กเพชรก็โพสต์เหมือนกันนะครับหลังเกมยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะก็โพสต์เหมือนกันนะครับบอกว่าตนเนี่ยก็ทำหน้าที่ที่สุดละทำหน้าที่ได้ดีที่สุดละถึงแม้ว่าจะไม่ได้ดีทุกยกก็ตามนะครับเพราะว่าเมื่อวานก็ต้องยอมรับว่ายอดเหล็กเพชรก็ไม่ได้ต่อยดีนะฮะแต่ว่าได้นับยก2มันได้นับค้ำไว้ไงนะฮะแล้วยก5ก็มาต่อยเมาอีกมันก็ควรจะเพียงพอแล้วสำหรับชัยชนะในไฟนี้แต่ในเมื่อกรรมการให้แพ้เนี่ยเจ้าตัวก็บอกว่า ไม่เป็นไรนะครับขอให้มีรายการชกนะแล้วก็อีกคำหนึ่งที่ถือว่าสะเทือนใจมากยังมีแฟนมวย กลุ่มหนึ่งเนี่ยต้องบอกว่าเกรียนคีย์บอร์ด ยังมีคนบอกว่ายอดเหล็กเพชรล้มมวยนะซึ่งเจ้าตัวก็ออกมาชี้แจงว่าไม่คิดที่จะขายวิญญาณตัวเองไม่คิดที่จะทรยศต่อวิชาชีพตัวเองแน่นอนนะครับยืนยันชกเต็มที่แล้วนะครับสำหรับยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะส่วนเพชรมหาชนเขาก็บอกว่าเขาก็ทำหน้าที่ของเขานะฮะจริงๆแฟนมวยจะไปด่ายอดเหล็กเพชรก็ไม่ถูกนะควรจะไปด่ากรรมการไปอะไรแบบนี้เพราะว่านักมวยเขาก็มีหน้าที่ชกเต็มที่ของเขานะครับเมื่อวานเนี่ยต้องยอมรับว่าเพชรมหาชนชกดีมากนะครับถ้าเกิดว่าไม่นับจังหวะโดนนับแล้วก็จังหวะเมายก5นะยก3ยก4เดินอัดเดินชนจนยอดเหล็กเพชรนี่โอ้โหแทบจะโดนน็อกเลยก็ว่าได้นะครับแต่ว่าก็นั่นแหละนะมันโดนนับก่อนมันก็เลย กลับมายากแหละแต่ว่าสุดท้ายเพชรมหาชนก็กลับมาได้นะครับคว้าแชมป์รุ่น140 ปอนด์ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยศึกเจ้ามวยไทยไปครองนะครับคู่นี้เนี่ย ทางด้านพี่เดียเกียรติเพชรนะครับโปรโมเตอร์ฝั่งเกียรติเพชรนี่สนใจมากนะ อยากจะขอซ้อเอนะขอเพชรมหาชนเนี่ยมาชกที่ช่อง7เลยนะฮะเดี๋ยวจะหาคู่ที่เหมาะสมให้นะครับก็เดี๋ยวมาติดตามว่าเพชรมหาชนจะมีโอกาสได้มาชกช่อง7หรือเปล่านะเพราะว่าก่อนหน้านี้เพชรมหาชนเขาก็เคยมาชกช่อง7เหมือนกันนะหลายปีมาแล้วนะครับแล้วก็หลังระยะหลังๆก็ต่อยที่อ้อมน้อยเป็นประจำนะครับช่วงหลังเพชรมหาชนฟอร์มดีมากนะชนะ 3-4 ไฟต์น่าจะ 4-5 ไฟต์ติดละนะฮะชนะเสกสรรล่าสุดก็นี่แหละชนะยอดเหล็กเพชรนะครับแต่คู่นี้เนี่ยผมบอกเลยมีโอกาสเจอกันอีกรอบหนึ่งแต่ว่า อาจจะเป็นที่อื่นนะครับอาจจะเป็นที่อื่นที่ไหนเมื่อไหร่เดี๋ยวติดตามนะครับส่วนข่าวความคืบหน้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะตามข่าวมาให้แฟนมวยได้ติดตามอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ